สวัสดีค่ะ พวกเรา Next Step นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ Seed Web เพื่อไปสัมภาษณ์ลงเว็บของ Seed ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ลำพัง เคยพลาดพลั้งเคยเจ็บตัว ฉันเคยเดินด้วยความกลัว ดูมืดมัวไร
เราอย่าไปเดินตามรอยเท้าคนอื่น เพราะว่าถ้าเราเดินตามรอยเท้าคนอื่น เราจะไม่มีรอยเท้าให้คนอื่น ไว้ให้คอยเดิน เหมือนตอนนี้เราเดินมาแล้ว เรามีรอยเท้าไว้ให้คนรุ่นหลัง แค่คนเดียวแค่มีเหมือนมีเด็กผู้ชายคนนึงมาฟังเพลงแล้วบอกเออดูประวัติวงนี้แล้วแบบเออมีกำลังใจว่ะ อยากทำมั่งว่ะ เออแค่นี้ก็ถือว่าพวกผมประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับ ไม่ได้คาดหวังอะไร อะไรมาก